ขอเสียงปรบมือแน็กกี้
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอบช้ำพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำ ใจดำเหมือนดินอยู่พินไม่ยีไม่ยำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ
โทรมาทุกคืน
คืนจะมาทำไม
น้องนายเดอะคอมเมดี้ครับ
เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ถ้าฉันลืมเท้าแห่ฮัลโหลฮัลโหลมีคนอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหล โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเห็นคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันซะจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วย น้องสำรวยลืมคำ
จะมาทำไม
มึงร้องเลยดิร้องเลยดิ
ไปรักใครช้ำใจสำรวยลืม
ช้ำใจสำรวยลืมคำ เจอคนใจต่ำชอบช้ำพี่จึงกินเหล้าเมื่อกี้กูร้องไปแล้วนะตอนเนี้ย
ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำ เมาเราเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ช้ำเมารักพูดไม่ออก
เมื่อโดนหอกตามตาม ทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำ
ชอบช้ำพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมา
ใจเราก็ยังระกำ
เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ช้ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตาม
จะมาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนหยุดงานไปมึงไม่ได้ฝึกรำอะไรบ้างเหรอ ไอ้เหี้ยลำเหมือนคนเมา
ให้ผมรำสวยๆไหมล่ะ
มึงลำดีๆหน่อยสิ
เมื่อกี้นี้เนี่ยรำให้แม่ๆเขารู้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นลิเกสายไอเอสพี่โน่รำดีไปแล้ว
เออรู้แล้ว
อ่ะเฮ้ยมีมีรางวัลนะ
โอ้เชิญครับเชิญครับเอาเลยฮะ
นี่กรรมกรรมการพูดพูดตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วนะ
กูอ๋อไปไปไปดูมาแล้ว
เออ
เขากินใบกระท่อม ถูกกฎหมายแล้วนี่
ถูกกฎหมายแล้ว
ทีนี้มึงให้พูดไปเคี้ยวไปพูดไปเคี้ยวไป
ขอบคุณครับ เออ
กูเดินไปทำบุญฟันกรรมการเขียวทุกคน ผมจะดีดใบกระท่อมมันลักษณะแล้วอะ สวัสดีจ้าเดี๋ยวไม่เจอกันนานเนี่ย
ขอบคุณ สวยไหมไม่เจอนานสวยขึ้นไหม
สวยขึ้นเป็นโตขึ้นเป็นกอง ขอบคุณมากครับแม่แม่สบายดีนะแม่นะ
ขอบคุณนะครับแม่ แม่สบายดีนะ
โอ้
เฮ้ยแต่แม่ดีขึ้นนะ
แม่ดีขึ้นดูหน้าตาสดใสยิ้มแย้มสวัสดีน้องชายด้วย
เออ
น้องบาสสวัสดีครับ
ไม่เห็น
อะไร
ก่อนก่อนมานี่วิ่งมาข้างหน้านะเพิ่งมาเอารถวิวแชร์มาวางตรงนี้
วิ่งมาเลยเหรอ
วิ่งมาเลยกลัวไม่มีที่ที่ที่ตั้งตรงนี้
ไม่เป็นไรแม่ที่หลังถ้าเกิดแม่มาถึงโทรบอกเดี๋ยวผมให้คนวอยไปยกแม่ขึ้นมาบนนี้เลย แม่จะได้ไม่ต้องมาข้างหน้านี้
ตอนนี้ก็ยกทันนะ
เอาแม่อยู่นี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันไม่ไม่ไม่แต่ทีแรกไงมันต้องนั่งตั้งแต่ทีแรก
เหรอ
อันนี้มันมานั่งแล้วก็คือต้องอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ถ้าเกิดกูกูเป็นพี่ผมเป็นพี่นะผมจะให้แม่เนี่ยมามาเอาตั้งวิวแชร์ตรงนี้เลย
เออ ตั้งไหน
นี่ตรงนี้
ไอ้ตรงเนี้ย
นั่งนั่งตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็นั่งดูลิเกไป
เออ เออ
ก็ได้เสียวไง
ไอ้เหี้ยกูว่าแม่น่าจะไหลตั้งแต่ออกแขก สวัสดีนะครับไม่เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันนานจริงๆ
ขอบคุณนะครับที่ยังรักและก็ยังศรัทธาพวกเราอยู่ รู้สึกเก้าอี้จะเก็บเก็บตังค์
ครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ กาดอย่าตกเพราะว่า
อ่าเพราะเพราะเราเป็นนักมวย
ตอนนี้ ใช่เราเป็นนักมวยกาด มันคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันนี่จริงๆแล้วเนี่ย ลิเกเราเนี่ยไม่เหมาะกับยุคโควิดเลยนะพี่
ไม่บอกไม่เพราะว่าอะไร
เพราะยุคโควิดเขาต้องปิดแมสกันไง
อ่า
แต่คนดูลิเกเราเนี่ยหัวเราะพี่ทำคนดูเข้าโรงพยาบาลเส้นเลือดฝอยในจมูกแตกไปแล้วคนหนึ่ง เล่นอ้าวแม่มีตลกที่ไหนเล่นตลกขำจนคนดูเข้าโรงพยาบาลเส้นเลือดฝอยในจมูกแตกอ้าวดูเขาเนี่ย
เขาไม่ได้ขำกู
ขำพี่
ไม่ใช่ขำกู กูนะกูเล่นอยู่แต่เขาไม่ขำกูเขาไปเยี่ยวกูเลยดักตี
เออ
เออไอ้เหี้ยมึงเข้าใจผิดแล้วเขาไม่ได้ขำกูจนเส้นเลือดแตกไม่ใช่
อ๋อ
คือกูจะมีหน่วยสแกนกูอยู่
เออสแกนไง
ถ้ากูเล่นปุ๊บไม่หากูเงี้ย
เออ
ก็อย่าเข้าห้องน้ำกูมีหน่วยดักอยู่กูทุบเลยถ้าใครไม่หากูอ่ะ กูเป็นระบบบังคับหา โอ้ยขยันพูดเหลือเกิน จะสี่สาห้าทุ่มไม่เมื่อยปากบ้างไงนะ
แต่แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันลอยกระทงถือว่าเป็นความโชคดีของเรา
โชคดีไงวะ
ก็โชคดีที่ว่าเราได้มาอยู่ในประเพณีวันลอยกระทงวันนี้ที่วัดลาดบัวหลวงปกติเราจะเล่นที่นู่นวัดตะลานใต้
ใช่
แต่ปีนี้คือวัดตะลานใต้น้ำท่วมครับแม่
น้ำท่วม
ก็เลยเราก็เลยมาเล่นที่นี่
จริงๆเขาจะไปเล่นแหละตอนนี้น้ำเริ่มมาจากจากคอเหลือเหลือแค่หัวเข่าแล้วแต่ว่าตอนนี้
เออ เออ
ยังเล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ยังหาศพมรรคทายกไม่เจอ ไอ้เหี้ยจมน้ำไง เขาจมน้ำตายไม่รู้เหรอ
ไม่มีใครประกาศเหรอ
ไม่ ไฟมันปิดหมดแล้วน้ำท่วมมาเปิดไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ
นี่เขากำลังตามหาอยู่
โอ้โถเอ้ย
เออทำไม
แต่ว่าแต่ว่าคนยังเยอะอยู่เลยนะ
ขอบคุณนะครับเห็นบอกว่าเก็บตังค์ใช่ไหมครับข้างหน้าเท่าไหร่พี่ ร้อยห้าสิบ
ข้างหลัง
ข้างหลังเท่าไหร่ครับ ร้อยหนึ่งใช่ไหม
สิบบาทสิบบาทข้างหลังสิบบาท
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ถูกจังล่ะ เออไม่ต้อง
ข้างข้างหลังร้อยหนึ่ง
มันลัดหลั่นกันไปสิ
เออ
ร้อยหนึ่งข้างหน้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าผู้มีเกียรติที่ยืนอยู่ข้างนอกนะครับไม่ใช่เราไม่เห็นท่านนะครับเราเห็นนะครับ
เออ
ท่านไม่ต้องซื้อบัตรเข้ามานะครับยืนดูตรงนั้นแหละครับค่าเท่ากัน
ทำไมอ่ะค่าเท่ากันที่ไหนอ่ะยืนดูมันเมื่อยนะมึงพี่
ยืนรอตรงนี้อีกวันไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวกรรมการวัดจะมาลื้อรั้วออกแล้วท่านก็ดูฟรีแล้วทีนี้ อันนี้คือเป็นกุศโลบายของทางวัดเพื่อให้คนแบบว่าซื้อตั๋วเข้ามาซื้อตั๋วเข้ามา
กูว่าคงไม่ได้เข้าวัดลาดบัวหลวงแล้วปีหน้าเนี่ย
ทำไมวะ
ก็มึงไปพูดเหมือนชี้โพงให้กระลอกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใครอยากเข้ามาดูก็ร้อยหนึ่ง
ถือซะว่าเงินได้เป็นเงินทำบุญ
เอานี่เราไม่ได้ทำบุญกันมากี่เดือนแล้วเจ็ดแปดเดือนน่ะ
เออ
โควิดอ่ะ และนับมาพอโควิดหมดปุ๊บน้ำท่วมอีก
เออใช่พี่ใช่
นี่เราทนทุกข์ทรมานมาแต่โควิดรอบแรกนี่มันล็อกสี่จะเข้าล็อกห้าแล้ว
อืม
เออจนโควิดจะหมดแล้ว
เออ
นี่น้ำมาอีกแล้ว โควิดมาแล้วก็ไปแล้วนี่น้ำมาน้ำก็ไปแล้ว
เออ
เฮียอยู่มาเจ็ดปีไม่ไปเว้ย ทำไมวะ
ก็เพราะเราเป็นเรารักกันไงเราเป็นพี่น้องกันเราอยู่กันมาเจ็ดปีเราก็ต้องไป
เอ้ามึงกับกูพี่น้องกัน
เออ
จะไปไหนมันก็ไม่ไปหรอก
มันไม่ไปหรอก
จะไปก็ไม่ไปทำท่าจะไปก็ไม่ไปกักกัก เนี่ยแตกหมดแล้วยังอยู่แม่งโคตรสุดยอดเลย ไม่เหลือใครน่ะ
แจกแจกของดีกว่า
แจกของอะไรวะ
แจกรางวัล
มีรางวัลมาแจกเหรอ
ขอบคุณ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อน
ไม่ให้ไอโน่แจกวะ
ไอโนแจกไม่รู้เรื่อง
เอาล่ะ
เออเราต้องตั้งคำถามแจก
ตั้งคำถาม
เออ
สบาย อันนี้เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ
ครับผมสปอนเซอร์ของเราเนี่ย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆไม่อืดแน่จริงๆนี่ผมคู่กับไวๆมาตั้งแต่สมัยผมประกวดตลกเลยนะ
เหนียวนุ่มไม่อืด และ และสปอนเซอร์หลักอร่อยมากปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณกินเข้าไปนะครับขี้ออกมาขนตูดไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงก็พูดไปเรื่อยที่หาย
ต้นแข็งแรงใบเขียวทนลูกลูก
ใบใบเขียวทนต้นแข็งแรงสปอนเซอร์จากที่
ใบเขียวทน
ใบเขียวทนต้นแข็งแรง
ลูกดก
ลูกดกต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ
ถ้าใครอยากลูกดก
ก็กินปุ๋ยรุ่งอรุณเข้าไป นะครับใครอยากมีเจ็ดแปดคนก็เนี่ยกินเข้าไปครับลูกจะดกต้นแข็งแรง
ได้ เออ
นี่พี่ชายผมกินไปสามลูกแล้ว
เป็นไง
มีไข่สี่ใบแล้วตัวนี้แม่งดก
แจกของดีกว่า
อ่า
ใครอยากได้
แต่ต้องมาตอบคำถาม
คำถามไม่ยากครับแม่คำถามไม่ยากทุกๆคนรู้เกี่ยวกับไวๆอยู่แล้ว
ครับผม ไม่ไม่ยากคำถามของเราคือ
เออ
อยากจะรู้ว่าวันนี้วัดลาดบัวหลวงติดหลอดไฟทั้งหมดกี่ดวงครับ
ครับผม
เอาเลยครับ
อ่ะใครรู้ออกไปเลยอ่ะ
เอาเลยครับ ไอ้เหี้ยแต่ต้องแจกฟรีแล้ววะ
ถามง่ายๆดีกว่า
อ่าถามง่ายๆ
ถามง่ายๆดีกว่า
เอาเอาแบบคำถามที่แบบใกล้หูใกล้ตา
ใกล้หูใกล้ตา
มันจะได้แบบตอบง่ายๆหนักอะไรหนักเท่าพ่อมึงมั้ง
ขี้ตาหนักเท่าไหร่ ใกล้ตาไง
ใครไม่เคยไปชั่งน้ำหนักขี้ตา
เอางี้ดีกว่าถามง่ายๆเลยทุกคนรู้จักพี่นายอยู่แล้วครับผม
อ่า
แฟนๆเนี่ยแฟนๆที่มารู้จักพี่นายพี่นายมีเมียกี่คนครับอ่ะ เดินมาตอบ
เฮ้ยคนนั้นยกมือ
คนไหน
ยกแล้วต้องตอบลุกมาเลยลุกมาลุกมา
คนไหนครับ
ตัวสุดท้ายตัวล็อก
มามายกมา มาลูกมามามาครับมาครับ
อืมใช่
มาหนูมาหนู มาตอบเลยคือตอบเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดตอบถูกพี่พี่ให้สองตอบสองอันเลย
ถ้าตอบถูกให้สองอันเลย
ถ้าเกิดตอบไอ้เดี๋ยวดูก่อนว่าคำตอบถูกใจกูหรือเปล่า
เออตอบเลย
ตอบเลย
ถ้าตอบถูกเอาไปสองอันเลยแต่ถ้าตอบเยอะนะ
นั่งตามสบายโยม
นั่งตามสบายครับอ่านั่งตามฮะไป
ไม่รู้กูก็ไม่รู้
พี่นายมีเมียกี่คน
กี่คนลูก
หมายถึงเมียปัจจุบันใช่ปะ
หมายถึงเมียปัจจุบันใช่ไหม
หมายถึง หมายถึงเมียปัจจุบันเขาหมายความว่ายังไงวะเหมือนเขารู้เรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้
เอาทั้งปัจจุบันและอดีตก็ได้
เอาเอาปัจจุบันก่อนอ่ะปัจจุบันก่อน
ก็คนใน TikTok มาหนึ่งคน
อ่า
เออคนใน TikTok หนึ่งคน
และก่อนหน้านี้มีกี่คน
ที่เปิดที่เปิดตัวมีคนเดียวคนเก่าอ่ะแต่แต่หลังจากนั้นเราไม่รู้แล้ว
อีนี่อยู่ข้างบ้านกูปะวะ รู้มากจังวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะค่อยๆตอบคำถามหนูคำถามแรกคนเก่ามีคนเดียวถูกต้องอ่าเอาไป คนปัจจุบันก็คือคนเดียวถูกต้อง เอาไป และที่ผ่านมาเนี่ยมีที่ศรีนครินทร์คนหนึ่งนะ สมุทรปราการเนี่ยมีคนหนึ่งแล้วก็มีเอ่อไอ้พวกไอ้พวกพาขึ้นไปบนโรงแรมเนี่ยไม่นับไอ้นั่นไม่นับเพราะถือว่าจ่ายตังค์ มีหลายที่ลูกคือพี่จะตอบคำถามเอาไปให้หมดเลยไหมอยากรู้ชอบคำถาม ชอบ
ชอบคำถามไหม
ใช่ใช่ใช่
มึงชอบคำถาม
ครับพี่ครับ
แต่กูไม่ค่อยชอบมึง เดี๋ยววันหน้าออกไอ้โน่ไอ้โน่ไอ้โน่ไม่ค่อยพูดเรื่องกู
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะลูก
ขอบคุณมาก อะไรนะลูก
เดี๋ยวแม่ให้คนอื่นนะ
เดี๋ยวแบ่งให้คนอื่นโอ้โหมีน้ำใจมากเลย
เออ เอ็งนี่มีน้ำใจนะมามาประจานพี่แถมยังมีน้ำใจอีก
เออ
เออคนอย่างเอ็งหาได้ที่ไหนวะเฮ้ยหนูบ้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ยพี่ได้ไปเผาถูก
จะไปเผาทำไมล่ะเฮ้ยเอาเมียเอาเมียผมขึ้นมาตอบดิเมียจ๋าไม่ได้ดิ
เอาเมียมึงพูดคำว่าเอาเมีย คุณปู
คุณปูคุณปู
ต่อไปอ่า
อ่ะพี่พี่ตั้งคำถามเลย
บัตรประชาชนใครที่ลงท้ายด้วย หนึ่งแปดมีไหมครับ
มีไหม
บัตรประชาชนใครที่ลงท้ายด้วยหนึ่งแปด นะครับมีไหมฮะ มีไหมครับ
ไม่มี
ถ้ามียกมือครับมีไหมครับ นี่คนต่างด้าวมาดูไม่มีใครมีประชาชนเลย ไม่มีใครมีประชาชนมาดูกูเลยนะ
มีแต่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 ไม่ได้พก
อ๋อมีไม่ได้พบ
มีแต่ไม่ได้พก
อ่า ใครมี บัตรคนแก่ไหมครับ บัตรคนแก่มีไหมฮะ มีไหมครับไม่ไม่กล้าลุกหรอกมึงเชื่อกูดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าลุก
ทำไม
ไอ้เหี้ยลุกก็รู้ว่าอายุหกสิบแล้วดิ
อ๋อบัตรคนแก่ต้องหกสิบเหรอ
เอ้าต้องหกสิบนี่ได้ได้เงินเดือนหลวงไอ้ห่าเดือนเจ็ดแปดร้อย
เอ้า นี่เมียมึงเมียมึงที่ไปรับนี่ก็หกสิบเหมือนกันนะดิ
โอ้ยมีมีทั้งสามใบ มีไหมแม่
เอาให้เด็กดีกว่าให้เด็กดีกว่าพี่ให้เด็กดีกว่า
เฮ้ยเขามีบัตรอาวุโส
อ่า
ให้เขาไป
ไหนไหนแม่โอ
อ่าบัตรคน้แก่
นี่โอเคโอเคมีอะไรแม่
แต่ดู แม่ดูดูก่อนดูคนแจกมาดิ
อ่ะดูแม่ดู
เออ โอเค
อ่ะยอให้แม่เลย อ่าโอเค
นางสาว
เฮ้ยอย่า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 อ่านชื่ออย่าอ่านชื่ออย่าอ่านชื่อ
นางสาวปีปีดา
เออ
เอออะไรเนี่ยนางสาวปีดาจันโอชาเอาไปโอเค มองยากนายกเอาไปไปแจกเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวถามสักสักเรื่องหนึ่งแม่คาดคะเนว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่นายมันจะมีเมียเพิ่มไหม
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงถามกูเลย มึงไม่ต้องถามแม่เขาหรอกมึงถามกูนี่
ไม่กูอยากรู้ไงพี่อยากรู้ว่าคนแก่เขาจะแบบเขาอยู่กับเราไงเขาดูเราตลอดไงเขาจะรู้จักนิสัยใจคอเราไงว่าเฮ้ย
เออมึงไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นหรอกมึงเอาชีวิตพวกมึงให้รอดกันเถอะ
เดี๋ยวแจกเด็กๆดีกว่า
อ่าแจกเด็กๆอ่ะ
ใครมีลูกมีหลานมาเอามารับมาลูกมา มา
ไอ้หนูไอ้หนูวิ่งมาลงมา
มาสามคนลูกสามคน
มาสามคนลุกมา
มาสามคน ไม่มี
เร็วๆลุกลงมาเลย
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออโอเคลูก
เอ อโอเค
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรนะ น้องแดงมากับใครลูก
น้องแนน
มากับใครนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาสี่คนนะลูกมาสี่คนลูกมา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 กับแม่นะลูกอ่าเอาไป
มาเลยมาแล้วมา เออมาลูกมา เอามามาไปลูกไป
อ่า ชื่ออะไรลูก
เออ นานาชา
โอ้โหชื่อนาตาชา
โอ้ชื่อ ชื่อเพราะด้วย
ชื่ออย่างกับฝรั่งเลยนาตาชาโรมานอฟอะอเวนเจอร์อะ
นานาชา
เออ
เออ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบขวบนะลูก
มา มามากับใครลูก แม่มีแม่มีผัวยังครับ
มาก่อน
เหรออ๋อแม่มีผัวแล้ว
คำถามมึงนี่เฉียวตีทุกอันเลยนะ
ถามไม่เฉยอยากรู้
กูว่ามึงเอาให้กูเกลียดมึงคนเดียวอย่าให้คนดูเกลียดมึงเลย
โอเคอ่าไปลูก อ่า
เอออันนี้ชื่ออะไรลูก
โอ๊ยชื่ออะไรคะ อะไรนะลูก
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะลูกนะ เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยเฮ้ยมึงเดี๋ยวบอกกรรมการเงียบแป๊บเดียววะ
ชื่อสุรัตน์วดี
สุรัตน์วดี
ไม่ชื่อ
ทำไมชื่อเป็นลิเกทุกคนเลยคนนั้นก็อนันตชาคนนี้ก็สุรัตน์วดีไอ้เหี้ยทำไมคนต้องมีก้มมองมึงเชื่อกูไหม ทำไมแม่งชื่อเหมือนลิเกหมดเลยวะ
ชื่อสุรัตน์วดีใช่ไหมลูกอายุเท่าไหร่ครับ
เออ
แปดขวบ
แปดขวบหนูมีพี่น้องไหมลูก มีพี่น้องไหม
มี
มีเหรอลูก
มีกี่คนครับ หนึ่งคน
มีหนึ่งคนอ๋อ
อ่า มีพี่น้องหนึ่งคนแล้วเราคนที่เท่าไหร่
คนที่หนึ่ง ก็คือมีหนึ่งคนไง ที่นับก็คือนับตัวเอง
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนมีพี่น้องหนึ่งคน
หนึ่งคน
แล้วเราคนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่ง
ขออีกทีดิขออีกทีงงอยู่ อ่าฟังพี่นะลูกหนูมีพี่น้องไหมลูกครับ มีอ่ามีพี่น้องหนึ่งคนและเราคนที่เท่าไหร่
มีเออ คนแรก
คนแรก และเรามีน้องไหม
มี
รวมกันเป็น
สองเออ
เออ
โอเค
งงงงงง
งงงงงง
เมื่อกี้เด็กเด็กเด็กหนูลูกเมื่อกี้นี้หนูหนูมาไม่ได้แล้วใช่ไหมมามาลูกมามาเนี่ยมาเนี่ย
หนูได้ไหมลูกมานี่ลูกมานี่เลย
มานี่มานี่เลยมานี่เลย
มานี่พี่มีอย่างอื่นให้ มาลูกมา ลุกมาเลยเออมาแล้วมาเลยมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะ
เออ
แบกตู้กลับบ้านมาเลย เนี่ย อันนั้นพี่ให้ เป็นของทีมงานพี่เองยกไปเลยลูก เฮ้ยผู้ใหญ่ให้ของอย่าไปเหนียมอายสิลูกยกไปเลย
พี่นาย
อะไร
ยืมยืมตังค์ร้อย
ยืมมาเลย
ยืมยืมตังค์ร้อย
โอ้โหไอ้เฮียเนี่ยเป็นแพรขนาดนี้บอกกูยืมกูร้อยหนึ่งใจมึงนี่ทำด้วยอะไรวะ
อ่ะให้ตังค์น้องให้ตังค์น้อง
กูให้เอง
อ่ะให้ตังค์น้อง
เอาไป เอาไปลูก
อ่า
มึงไม่ต้องมึงเก็บไว้เลย เอาไปลูก แม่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 มาใช่ไหมมาใช่ไหมลูกโอเค
นั่นแหละ เออ
อันนี้ค่าตั๋วหนูเสียเสียอะไรร้อยห้าสิบป่ะหนูจองโต๊ะด้วยเหรอ
เออถือถือถือว่าถือว่าช่วยเขา
อ๋อ แล้วแล้วปกติหนูหนูมีทุกงานป่ะเวลาพี่ไปเล่นแบบว่าแถวปทุมแถวอยุธยาหนูหนูไปป่ะ
ไปปะ
ไปใช่ไหมลูกปกติหนูไปกับใครบ้าง
เออ
ไม่ใหญ่ค่ะ
ไปกับเจ๊ใหญ่
อ๋อไม่ใหญ่ไงไม่ใหญ่
เจ๊ใหญ่ใบกระท่อมเนี่ยนะ
ไม่ใหญ่วัดทองไม่ใหญ่วัดทอง
เออไม่ใหญ่วัดทอง
เออ
เจ๊ใหญ่วัดทองที่เจ๊ใหญ่โอ้โหช่วงนี้
มีตังค์
โอ้มีกำลังมีแล้วเฮียเสรีแล้ว โชคดีลูกนะขอบคุณมากเออสวัสดีครับ